คุณผู้ชมคะศูนย์พันธุ์พืชนะคะ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 10 นะคะของจังหวัดอุดรธานีค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรนี้เขามีความโดดเด่นเรื่องของการผลิตต้นพันธุ์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะโดยเฉพาะกล้วยหอมทองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถจะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทองได้เป็นอย่างดีเพราะว่ามีรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนติดตามได้จากรายงานค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกรกับวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสารน้ำโขงสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือนด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนจากศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 10 จังหวัดอุดรธานี พืชพันธุ์ดีต้องที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชกรมส่งเสริมการเกษตร
ที่ศูนย์เราเน้นในเรื่องของการผลิต 4 สายการผลิตได้แก่เนื้อเยื่อต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์และก็เมล็ดพันธุ์กล้วยหอมทองนะครับมีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนำมาผลิตและขยายพันธุ์ให้ครับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรคือเราขยายพันธุ์ได้จำนวนมากจากหน่อหนึ่งเราสามารถขยายพันธุ์ได้ประมาณ 5,000 หน่อต่อปีเพิ่มรายได้เขาได้ครับ
ในตัวที่เราใช้ต้นพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับผลิตเพื่อการส่งออกนี้สามารถทำสูงได้ถึงประมาณ 18 กิโลถึง 25 กิโล อันนี้ก็สามารถที่บอกได้ว่าพันธุ์ที่เราคัดสรรแล้วก็พันธุ์ที่นำมาจากเนื้อเยื่อเนี่ยสามารถทำให้เรามีรายได้แล้วก็กำไรที่สูงมากกว่าปกติที่เราทำมาเมื่อก่อนนะครับ